สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้าแนวทางวันพุธ ยี่สิบสี่ เดือนเก้ากันยายนสองห้าหกแปดจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะเอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันพุธเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจากวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์ที่ผ่านมาจากแนวทางของเฮา ให้โตใดไปแนกะสรุปผลย้อนหลังให้กันฟังเนาะเพื่อจะได้เข้าใจกันจ้า สำหรับสูตรเม็ดเดียวเด่นวิ่งลูดโตเดียวจากแขนแขนบ่มีโตอื่นปนเลย สูตรเม็ดเดียวนี่ให้เด่นสองวิ่งสองลูดสองพันสองจะโตเดียวแขนแขนสำหรับผลหก ตัวจ้า คือเก้าศูนย์เก้าสองห้าสอง อ่าสำหรับแนวทางของเฮาขอสรุปให้สองแบบละกันเนาะเลขล่าง พี่น้อง เอฟ ซี แต่ละพื้นที่อาจสิแตกต่างกันไปเนาะบ่ว่ากันจ้าแต่ล่างชุดหกตัวนี่มาเก้าศูนย์นี่ถือว่าพลาดไปเนาะ สำหรับแนวทางของเฮาจ้า มาสองตัวล่างสุดสี่ตัวของเฮาเนาะล่างสุดสี่ตัวของเฮามาเก้าสองเข่าโตกับสองเก้าเด้อจ้า ปัง เด่นสองของเฮามาจะเน้นพี่โตเน้นสองเจ็ดสองศูนย์สองห้า มามาเก้าสอง ตัวกับล่างชุดสี่ตัวของเฮาเนาะอ่าถือว่าปังจ้าสำหรับบนจ้า สองห้าสองสำหรับบนนี่มาเต็มเต็มเลยเนาะพอมาเลขหามเนาะจ้าโอ้โห ครบสี่ตัวบนเลยจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาเนาะ โอ้โหเก้าสองห้าสองจากเก้าสองห้าสองสิไปใส่หลอดนี่คือสี่ตัวบนเลยเนาะจ้าโอ้โห สำหรับสามตัวบนสองห้าสองก็คือเต็มเต็มเลยเนาะสองห้าสองเด้อจ้า โอ้โหปังคักอีหลีจ้า เด่นสองรุ่นสองเฮามาเด้งเด้งค่ะพี่น้องจ้าบ่ตามพลาดบ่เบิ่งถือว่าพลาด เต็มเต็มจ้าสำหรับ แนวทางของเฮาเนาะสำหรับสองหานี่เข้าหาสองเนาะเข้า ตัวเน้นเต็มเต็มเด้อจ้าโอ้โหฟุกค่ะอีหลีจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองสำหรับสูตรเม็ดเดียวสำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่คือมีสองอย่างถ้าจับเด่นได้ถือว่าปังเนาะเพราะให้เม็ดเดียวจะเด่นตัวเดียวเนาะถ้าจับเด่นได้ปังถ้ามาลักษณะแบบนี้ถือว่าฟุกถ้าจับเด่นบ่ได้โอกาสพลาดก็ค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าเม็ดเดียวตามนี้เนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะจ้า สำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮามาเด่นหาวิรุธหาเนาะมาใส่วิ่งใส่หลุดจะเข้ามาคู่กันเลยเนาะเลขเด่นเด่นเม็ดเดียวกับเด่นสูตรเดิมสูตรลักเนาะมาหาสอง เบิ่งหาสองสูตรเดิมสูตรลักของเฮาเด่นหาจ้ะหาสองไอ้จ้อยบ่ได้จับหายเนาะจ้ะเพราะเด่นหาไอ้จ้อยจับหาหกหาเจ็ดหาแปดหาเก้าเข้ามาคู่กันเนาะหาแล้วก็เด่นสอง เด่นหาสองเนาะ แต่สองนี่คือบ่พลาดสองหาแน่นอนอยู่แล้วจ้ะ อ่าสำหรับ สูตรเม็ดเดียวของเราถือว่าปังจะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เนาะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเราจะฝากด้วยละกันจะตบมือจะตบมือสวดสวดจะสวดสวดบ่ตามถือว่าพลาดบ่เบิ่งก็ถือว่าพลาดสำหรับเม็ดเดียว แต่เข้าใจตรงกันเนาะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุดเนาะจ้ะแนวทางแต่ละแนวทางจ้ะ ก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็สามารถเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะว่ามีตัวมักตัวชอบตัวชนหรือบ่เนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบนี่สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ ช่วงปังก็ปังช่วงพลาดก็พลาดเนาะช่วงจับทางยากก็จับทางยากเด้แนวทางแต่ละแนวทางเนาะจ้ะ สำหรับเม็ดเดียวมื้อนี้ให้เด่นหาจ้ะ หมดก่อนมาบน เด่นหาวิ่งหาลูดหาฟันหาจะสำหรับเม็ดเดียวตามที่อธิบายไปเลยเนาะสามอย่างมีสามอย่างแต่จับเด่นได้ถือว่าปังจับเด่นบ่ได้ก็ โอกาสพลาดก็ค่อนข้างสูงอยู่เนาะถ้ามาในลักษณะแบบว่าตัวเดียวแล้วมาบนมาล่างก็ฟุกไปเนาะจ้ะ จับให้เป็นแนวทางแปดคู่จะใช้วิ่งใช้ลูดถ้ามักหาชอบหาลูดได้เด้อจ้า ถ้าบ่มักหาบ่ชอบหาเม็ดเดียวสูตรเม็ดเดียวถ้าบ่มักบ่ชอบก็เหลือสูตรเดิมสูตรหลักเนาะ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้า สำหรับเม็ดเดียวจะเด่นห้า เน้นห้าศูนย์ ห้าสองตัวเก่า ห้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าเจ็ดก็งามอยู่เด้อ ห้าห้าเจ็ดก็งามอยู่เด้อจะเมื่อนี้แต่ว่า เน้นให้แค่เด่นละ เด่นแปดคู่เนาะสำหรับเม็ดเดียว สำหรับหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจะสำหรับสูตรเป็ดเดียวมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆอีกละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า